คือองค์กรเนี่ยจัดการดูแลในส่วน member ของเขาได้ ถ้าอยู่ใต้ IFMA หรือใต้เข้ามวย คุณสั่งได้ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ใต้สมาคมเขาอะผมพูดตามความจริงว่าหลักการนี่เขาเป็นอย่างนั้น แล้วถ้าเราไปตั้งว่าเราเป็นคนคุมมวยเนี่ย คุณจะคุมไปทั้งประเทศทุกประเทศเลยเหรอ เขาสั่งได้แต่ member ของเขา ถ้าเรา
อ่า
ก็จะบังคับให้เราไปเข้าใต้ member เขาก็ไม่ได้หลายหลายประเทศก็ไม่ได้อยู่ใต้ IFMA แต่นี่เขาต้องการจะเราต้องอย่าคิดเองนะว่าเราเป็นเจ้าของ IFMA แล้วเราเป็นเจ้าของมวยด้วยทั่วโลก ผมไม่ได้เคยยุ่งเกี่ยว ไม่อยากเข้าไปสนใจเขาเพราะว่าเขารู้ผมว่าผมเป็นไง หรือเป็นใคร พอได้โอกาส พอเห็นว่าผมไปเนี่ยก็เลยเอาผมมาพูดจริงแล้วเนี่ยผมอยากจะต้องฟ้องด้วยซ้ำไป เอาทั้งรูปทั้งชื่อซึ่งพลโทอัครชัยก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัฐนะครับ เราติดตามคอนเทนต์แบบนี้ได้ทาง Facebook Thairath Sport นะครับ แล้วก็ YouTube Thairath Online นะครับ ยังไงฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ ใน YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ส่วนในช่องทางของ Facebook ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยตามประเด็นเรื่องของฟุตบอลนะครับ ที่มันมีเรื่องของค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดที่ยังเป็นปัญหากับสโมสรสมาชิกหลายทีมนะครับ เพราะว่ามีการลด จำนวนเงินที่จ่าย แล้วเราก็พยายามหาความชัดเจนแล้วก็คุยทุกฝ่ายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดือนเมษาเราตามกันต่อ แต่ว่าเรื่องนี้ครับเป็นหนึ่งเรื่องที่มันดราม่าในโซเชียลมีเดียกันมาอย่างยาวนานนั่นคือกุน ขแมร์นะครับ กุนก็แปลว่ามวยนะครับ ขแมร์ก็คือเขมรนั่นก็คือมวยเขมรนั่นแหละ เอาเป็นว่าทำไมกีฬาประเภทนี้มันถึงมีดราม่าในช่วงหลังก็เพราะว่ามันถูกบรรจุในซีเกมกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ และเขาก็บอกว่ากุน ขแมร์เนี่ยมันคือศิลปะการต่อสู้ของเขา อันนั้นก็ไม่ว่ากัน เพราะแต่ละประเทศก็มีศิลปะการต่อสู้ของตัวเอง แต่ปัญหาเนี่ยมันมาตกตรงที่ว่า ไปเอาตำราของมวยไทยเนี่ยนะครับที่เป็น guidebook handbook เนี่ย เอาไปปรับเอาไปลอก แล้วก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทางฝั่งของมวยไทยเนี่ยคือก็ไม่ได้ให้ใช้ชื่อมวยอยู่แล้ว กุน ขแมร์มีบางกระแสก็ไปบอกว่าอ้าวจะไม่ให้ใช้มวยได้ไงในเมื่อจริงๆแล้วเนี่ยกุน ขแมร์เนี่ยเกิดมาก่อนมวยไทย ซึ่งเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับเราคงไม่ได้คุยกันเพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วใครรู้จริงกันแน่ใครเกิดทันในยุคไหนเราก็ยังไม่รู้กันเลย แต่ที่มันดราม่าแล้วก็มีความต่อเนื่องซึ่งข่าวกุน ขแมร์ในช่วงนี้นะครับมันขายดีมาก ทั้ง ทางฝั่งโซเชียลมีเดียของทางกัมพูชาหรือแม้แต่ของคนไทยเองเนี่ยนะครับโอ้โหเข้าไปวอในโซเชียลมีเดียนั่นแหละนะครับคอมเมนต์ด่ากันเละเทะหมดเลยหนึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะมีชื่อของคนไทยบางคนอยู่ด้วยนะครับเนื่องจากว่า มันมีข่าวอยู่นะครับว่าทางกุน ขแมร์เนี่ยเคยจะแต่งตั้งคนไทยแล้วก็หลังจากนั้นมีการไปแฉอีกนะครับว่ามีคนไทย2คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้กุน ขแมร์เนี่ยเกิดขึ้นและมีการแข่งขันมาได้วันนี้เนี่ยนะครับ1ใน2คนจะมีโอกาสพูดคุยกับเรานะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงที่มาที่ไปของเรื่องราวทั้งหมดนะครับและคงต้องถามเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับทำไมมันอีลุงตุงนังถึงขั้นโดนด่าในโซเชียลมีเดียว่าขายชาติมันเป็นแบบนั้นไปเลยนะครับเป็นขนาดนี้กันแล้วอ้าวเดี๋ยวเราจะคุยนะครับต่อสายพูดคุยกับทางครูวู้ดดี้คุณชินวุธ ศิริสัมพันธ์นะครับซึ่งก็ มีตำแหน่งนะครับอยู่หลายตำแหน่งเหมือนกันคือหลายคนก็เรียกว่าครูวู้ดดี้เนี่ยเพราะว่าเป็นนายกสมาคมครูมวยไทยแล้วก็เป็นประธานองค์กรมวยไทยโลกนะครับหรือว่า WMO รวมถึงเป็นประธานสหพันธ์มวยไทยโบราณและเป็นผอ.ค่ายมวยลูกทัพฟ้าด้วยนะครับคือตอนนี้สิ่งสำคัญที่ครูวู้ดดี้ต้องชี้แจงกับเราก็คือว่าข่าวในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลากหลายประเด็นมากเดี๋ยวผมจะถามไล่เรียงทีละประเด็นนะครับอ้าวเดี๋ยวโทรหา คุณครูวู้ดดี้กันดีกว่า ประสบการณ์นี้40 ปีนะครับเผยแพร่ศิลปะมวยไทยอยู่ ทั่วโลกในต่างประเทศด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครูวู้ดดี้นะครับ
ครับครับครับผมชินวุฒิศรีสัมพันธ์ครับคุณพี่ครับ
ครับ ครับ ผมเจวรปัฐนะครับจากเคลียร์ริมเส้นของไทยรัฐนะครับ
สวัสดีครับคุณเจครับ
เราคุยกันน่าจะต้องไล่เรียงตั้งแต่หัวข้อแรกนะครับคือที่มาที่ไป
ครับ ครับผม
ณวันนี้ครับที่ เขาต้องแก้ไขข้อความว่าครูวู้ดดี้เนี่ย ไม่ได้เป็น ประธานของกุน ขแมร์ประจำประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เขาได้แก้ไขหรือยังครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขาไปเชิญครูวู้ดดี้เนี่ยไปเป็นประธานของกุน ขแมร์แล้วคนก็เข้าไปด่ากันหมดเลยบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงขั้นแบบเอาขายชาติบ้างนู่นนั่นบ้างทำไมถึงไปช่วย มวยของกัมพูชาตอนที่เราเนี่ยเป็นคนไทยครับเรื่องนี้มันเกิดยังไงครับที่มาที่ไป
คือเริ่มต้นเนี่ยทางด้านคนขแมร์เนี่ยเขาได้แจ้งว่าในซีเกมเขาเป็นเจ้าภาพซีเกมจะขอจัดมวยซึ่งเป็นธรรมดาแล้วในการจัดการแข่งขันในซีเกมเนี่ยตามที่เขาตกลงทีแรกที่ในการบรรจุมวยเข้า ใช้คำว่ามวยไม่ใช่มวยไทยนะครับเพราะว่า ลาวเขามีมวยลาวเขมรเขามีมวยเขมรมวย
ทุกที่เขามีมวยหมด ครับ
ใช่ครับเป็นของสุวรรณภูมิก็คือแลนด์ซีเกมนี่แหละในกลุ่มอาเซียนเนี่ยก็เขมรเนี่ยก็ขอตัวผมมาเรื่องผมเคยจัดช่วยจัดกีฬา มวยในซีเกมครั้งที่29ที่พม่า
ครับ
ผมก็รู้จักพวกนี้ผู้แทนลาวพม่ากลุ่มในอาเซียนเนี่ยรู้จักทำงานร่วมกันมาก่อนเรื่องมวยทีนี้เป็นครั้งแรกที่กัมพูชาเขาจะจัด ซีเกมซึ่งเขาไม่เคยจัดมาก่อน
ครับ
เขาก็เลยว่าจดหมายมาขอ กลุ่มไออาเซียนก็บอกเสนอว่าผมเนี่ยช่วยจัดการเรื่องมวยได้ซึ่งเขาก็ดีใจอ่ะเขาก็เลยบอกเขียนจดหมายมาทางท่านประวิตรวงษ์สุวรรณถึงNOC ของประเทศไทยโอลิมปิกประเทศไทย
ครับ
ขออนุญาตให้ผมเนี่ย เข้าไปประชุมช่วยในการจัดการมวยผมก็ไปคุยไปแค่ประชุมว่าจะจัดการเรื่องมวยยังไงปรากฏว่าระหว่างที่ผมไปที่นั่นทางนี้ก็มีปัญหาว่าองค์กรที่เข้ามาดูแลเรื่องมวยไทยแล้วจัดซีเกมแต่จะใช้คำว่ามวยไทยมาก่อนเนี่ยก็พยายามจะบอกว่ามวยไทยก็ไม่เคยใช้อยู่แล้ว เขาก็เป็นคนที่ดูแลเรื่องมวยคำว่ามวย
อ่า
ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ระหว่างประเทศมันไม่ใช่เรื่องขององค์กรใดองค์กรที่มีสิทธิ์จะพูดเรื่องนี้ได้พอดีเขาก็เลยขอให้ผมช่วยเรื่องมวยเนี่ยแต่พอดีทางองค์กรเนี่ยบอกว่าถ้าคุณจะจัดมวยเนี่ยคุณก็ต้องมาเข้ากับผมครับ
องค์กรมันต้องเอาให้ชัดคือเราไม่สามารถพูดได้เหรอครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยองค์กรที่รับรองพวกมวยไทยสมัครเล่นเนี่ยมันก็คือ
ครับ
IFMA ก็คือสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นถูกไหมที่เจเข้าใจซึ่งก็ประธานก็คือท่านดร.ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณถูกไหม
ครับถูกต้องเป็นเรื่องของท่านดร.ศักดิ์ชัยเขาเป็นเรื่องของเป็นประธานในสมาคมมวยไทยสมัครเล่นนานาชาติแล้วก็จะช่วยจัดการ
คือเขาไม่ให้ใช้ถูกไหมเพราะว่าอันเนี้ยคำว่ามวยไทยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ
ไม่ คือองค์กรเนี่ยจัดการดูแลในส่วน member ของเขาได้ถ้าอยู่ใต้ IFMA หรือใต้เข้ามวยคุณสั่งได้ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ใต้สมาคมเขาอ่ะผมพูดตามความจริงว่า หลักการนี่เขาเป็นอย่างนั้น แล้วถ้าเราไปตั้งว่าเราเป็นคนคุมมวยเนี่ย คุณจะคุมไปทั้งประเทศ ทุกประเทศเลยเหรอ
หมายความว่า ถ้ากุน ขแมร์เนี่ยจะจัด ใช้คำว่ามวย ทาง IFMA ไม่ให้ใช้คำว่ามวยไทยเนี่ยไม่ต้องคุยแล้วเพราะมวยไทยเนี่ยคือไม่มีใครอยากใช้เพราะว่าพอคำว่ามวยไทยเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันเป็นของประเทศไทยถูกไหมแต่คราวเนี้ยพอคำว่ามวยเนี่ยถามว่าตามกฎแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่
IFMA สามารถสั่งห้ามไม่ให้ใช้คำว่ามวยได้หรือเปล่าครับในมุมมองของครูวู้ดดี้นะ
ไม่ได้ครับเพราะว่ามวยเป็น คำสากลคำว่ามวยใครๆก็ใช้มวยได้ดังนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเจ้าของคำว่ามวยเขาเป็นเจ้าของคำว่ามวยเขาต้องสั่งเขาเป็นเจ้าของมวยของประเทศไทยด้วย ใช่ไหมครับคือในต่างประเทศเนี่ยเขามีมวยไทยเนี่ยถ้าไม่ใช่ใต้ของอิฟมาใครๆก็ใช้ได้มวยไทย
อืม
ไม่ใช่เป็นเขาสั่งได้แต่ member ของเขา ถ้าเราก็จะบังคับให้เราไปเข้าใต้ member เขาก็ไม่ได้หลายประเทศก็ไม่ได้อยู่ใต้อิฟมาแต่นี่เขาต้องการจะเราต้องอย่าคิดไปเองนะว่าเราเป็นเจ้าของอิฟมาแล้วเราเป็นเจ้าของมวยด้วยทั่วโลก
จุดสำคัญคือวันนี้เนี่ยเท่าที่ครูวู้ดดี้ได้ชี้แจงเนี่ยเท่าที่ผมฟังตามก็คือว่าคือถ้าไม่ให้ใช้เนี่ยก็ต้องรับให้ได้ที่กัมพูชาเขาจะไปจัดในชื่อของเขาถูกไหมครับ
ใช่ครับเขาบอกว่าเขาถ้าเขาจะจัดคำว่ามวยไม่ได้เขาก็ไม่อยากจัดถ้าจัดแล้วต้องมานั่งปัญหากับองค์กรนี่ก็เรื่องของที่ไม่อยากขึ้นลงขึ้นศาลแล้วทางผมก็ไปนั่งฟังก็
โอเคงั้น
ทางฝ่ายทนายความของเขาเนี่ยก็ให้ความคิดบอกว่าถ้าเขาไม่ให้คุณจัดคุณจะไปทะเลาะกับเขาคุณก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาลคุณก็จัดเรื่องที่ซีเกมคราวนี้ไม่ได้พอจัดไม่ได้เวลามันกระชั้นเขาก็ต้องก็ให้เขาใช้คำว่า คนขแมร์ผมก็อึ้งอ่ะผมว่าพอคนขแมร์แล้วผมก็ไม่ได้มีส่วนอะไรด้วยแล้วเพราะมันคนละเกมกันละ
ถ้ายืนยันว่าใช้คำว่าจัดมวยเนี่ยครูวู้ดดี้ยินดีนะแต่ถ้าเกิดว่าพอเป็นกุนขแมร์ปุ๊บเนี่ยก็ถอนตัวตั้งแต่วันนั้นถูกไหมเพราะว่าอันนี้คือไปประชุมที่กัมพูชาถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับผมบอกไปเลยว่า ใช่ครับใช่ครับผมก็ถอนตัวว่าผมไม่สามารถทำเรื่องมวยได้แล้วเรื่องมวยขแมร์ผมก็ไม่รับผมรับไม่ได้ผมไม่รู้เรื่องว่าเขาแต่งตั้งอะไรผมเลยผมไม่ได้เรื่อง
ผมเข้าใจครูวู้ดดี้ คราวเนี้ย
ไม่ได้ผมเจ้าที่ทราบดีว่าเขาจะตั้งไปก็เรื่องตั้งผมก็ถอยออกมาเพราะผมเป็นแค่ advisor เท่านั้นเอง
โอเคงั้นแสดงว่ายืนยันนะตรงนี้ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่แรกแล้วหลังจากประชุมนั้นพอมันไม่จบกับคำว่ามวยเนี่ยพอเป็นกุนขแมร์เนี่ยครูวู้ดดี้คือถอยเลยไม่ได้ไปช่วยอะไรทั้งสิ้นณวันนี้ก็ไม่ได้ไปช่วยอะไรเบื้องหลังถูกไหม
ใช่ครับ ผมกลับมาผมไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วยเลยผมถอยเลย
โอเค แล้วทำไมข่าวมันถึงเป็นแบบนี้แล้วณวันนี้ยังไม่ได้มีการแก้ไขซึ่งก็ทำให้ครูวู้ดดี้เนี่ยน่าจะโดนโอ้โหโดนใช้คำว่าขออนุญาตนะใช้ว่าโดนด่าในโซเชียลมีเดียเยอะมากเลยครับ
คือ ผมขออนุญาตเล่าให้ท่านฟังว่าประวัติมันมายาวประวัติมันมายาวตั้งแต่สมัยก่อนนี้มากเกิด ผมเป็นคนที่เริ่มต้นแรกๆที่เอามิสเตอร์สแตนต็อกเนี่ยเข้ามาอยู่
ครับ
ในองค์กรในเข้าการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นครั้งแรกจากนั้นมาเขาก็ไปร่วมกับอีกฝ่ายนึงให้เกิดมีความแข็งแกร่งขึ้นตัวก่อนเนี่ยผมเคยทำงานใต้พลเอกเทียนชัยสิริสัมพันธ์ที่เป็นคุณลุงผมเนี่ย แล้วก็มีท่านดร.ณัฐอินทปานซึ่งเป็นเอมของโอลิมปิกท่านเทียนชัยเคยเป็นประธานของโอลิมปิกประเทศไทย
ครับ
ผมก็เข้าใจเรื่องการทำงานของระบบของโอลิมปิกนี่แหละพังมาเยอะ ก็เข้าใจว่าก่อนจะเข้าไปอย่างนั้นจะทำอย่างนี้จะทำอย่างนี้นี่เข้าไปได้
ครับ
ท่านพลเอกเทียนชัยก็เป็น International Muay Thai Federation IAMTF แล้วเขาก็ทางฝ่าย ของอีกฝ่ายนึงก็ไปของอยู่จดอยู่ใต้สมาคมมวยไทย แห่งประเทศไทยมวยไทยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยแล้วก็ตั้งอิฟมาขึ้นมาเป็นอินเตอร์แข่งกันอยู่
โอเค
ก็เป็นสองฝ่าย
ผมเข้าใจปัญหาแล้วคือตอนนี้มันกลายเป็นเอาแบบที่เข้าใจง่ายๆนะครับคือมันเป็นสองฝักสองฝ่ายนะครับคือมันไม่เห็นด้วยซึ่งกันและกันแต่อันเนี้ยครูวู้ดดี้ยืนยันว่าที่พูดวันนี้เนี่ยคือไม่ได้มีประเด็นมีปัญหาอะไรกับทางอิฟมาในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนะคือพูดถึงหลักการในการจัดการแข่งขันจริงๆถูกไหม
ครับ ไม่มี หลักการ ถูกต้องครับหลักการนั้นผมไม่ได้เคยยุ่งเกี่ยวไม่อยากเข้าไปสนใจเขาเพราะว่าเขารู้ผมว่าผมเป็นไง หรือเป็นใคร พอได้โอกาสพอเห็นว่าผมไปเน้นก็เลยเอาผมมาพูดจริงแล้วเนี่ยผมอยากจะต้องฟ้องด้วยซ้ำไป เอาทั้งรูปทั้งชื่อซึ่งพลโทอัครชัยก็เช่นเดียวกันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
อ๋อใช่มีสองคนมีชื่อของครูวู้ดดี้กับพลโทนี่แหละอัครชัยนี่แหละ
เอาชื่อท่านไป ซึ่งท่านไม่รู้เรื่องเลยเอาชื่อเอารูปไปลงว่าเนี่ยเป็นไส้ศึกเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็ยังตกใจเอ๊ะว่าผมถึงออกคลิปมาไงออกมาคลิปมาว่ามาแก้ตัวว่าผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยนะไม่ได้เกี่ยวเรื่องคนขแมร์ไม่ได้ที่ผมแค่ไปประชุมครั้งเดียวจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยุ่งอะไรเลย ไม่ได้เคยเกี่ยวข้องทั้งสิ้นเลย